เอา มายังไงล่ะครับเนี่ย อ้าววันนี้ขอให้โชคดีเด้อ มายังไงมายังไง มายังไงมายังไง มายังไงมายังไงมายังไง อ่าขอให้โชคดีเด้อขอให้โชคดีเด้อ เจ้าชื่อว่าอะไร มีเลขเด็ดๆไหม อ้าวบายบายเพื่อนร่วมโลก ในหมู่บ้านพฤกษาห้าเก้าทับหนึ่ง ก็มีน้อง โชคดีตัวนี้ มาอยู่ร่วมชะตากรรมด้วย บายบาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าวยังอีกยังอีก อย่าไปบ้านเขา ลงมาลงมา ลงมา อ้าวอ้าว ลงมา อ้าวไปซะแล้ว อ้าวเจ้าเหมียว ไปจัดการที่เจ้าเหมียว ไปจัดการไปจัดการ มันมายังไง มันมายังไง โน่น ไปอยู่กำแพงแล้ว ดูสิดูสิเขาจะทำอะไรกัน ไล่มันลงมาไล่มันลงมาเหมียว ไล่มันลงมา ไล่มันลงมา